นี่จะมาเป็นกำใหญ่ๆกิ่งใหญ่ๆนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็มาค่อย แยกเขาเนาะแยกเป็น กิ่งถึงเมื่อมาถึงก็จะให้เขา กินน้ำก่อนให้เขาดูดน้ำให้เต็มที่ก่อนนะจ๊ะเขายังไม่บานนะทานตะวันมาก็จะกันจ้า แม่ป๋าก็จะนำมาให้เขาดูดน้ำก่อนดูดน้ำแล้วกินน้ำให้เต็มที่จ้าอันนั้นถัดไปถัดไปเข้ามาเข้ามาดูอะไรดูอะไร นี่คือดอกไฮเดรนเยียสีฟ้าจ้า ไฮเดรนเยียก็จะมีหลายสีนะจ๊ะทุกคนเพราะว่าเขายังไม่ได้ อ่าดูดน้ำเนาะกินน้ำไม่เต็มที่เขาก็เขาก็จะเรียกกันว่ากินน้ำไม่เต็มที่เขายังกินน้ำไม่เต็มที่ก็เลยก็จะมาให้เขาดูดน้ำก่อน เนาะวันนี้ก็ นำนำเข้ามาประมาณนี้ใบยูคาใบยูคากิ่งออกมาเนาะเป็นกิ่งออกมา ส่วนยิปซีก็จะมาเป็นกำแบบนี้ละจ้ะ มาเป็นกำแบบนี้เดี๋ยวพักให้เขายังไม่บานนะจ๊ะ อะดูมาเรื่อยๆดูมาเรื่อยๆ ใหญ่ๆแบบนี้เลย ถัดมาถัดมาคือดอกคาร์เนชั่นจ้าดอกคาร์เนชั่นสีชมพู นะเข้ามาก็จะมาให้เขาดูดน้ำก่อน เนาะวันนี้ก็ นำนำเข้ามาประมาณนี้ใบยูคาใบยูคานำเข้าตู้เย็นนะจ๊ะ จะยังไม่นำเข้าตู้เย็นแม่ป้านี่จะมาเป็นกำใหญ่ๆกิ่งใหญ่ๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็มาค่อย แยกเขาเนาะแยกเป็น กิ่งที่นำเข้าตู้เย็นนะจ๊ะ จะยังไม่นำเข้าตู้เย็นแม่ป้าเป็นแบบนี้จ้าดอกยิปซี ส่วนข้างหลังนั่นก็คือ ใบยูคาจ้าใบยูคาก็จะมาเป็นกำ เป็นกำแบบนี้จ้า ดูใกล้ๆดูใกล้ๆนี่เขาจะเป็นกำแบบนี้จ้าแบบแบบนี้เลยแบบนี้เลย ยังไม่บานนะจ๊ะยังไม่บานใหญ่ๆแบบนี้เลย ถัดมาถัดมาคือดอกคาร์เนชั่นจ้าดอกคาร์เนชั่นสีชมพู นะเข้ามาเข้ามาเข้ามาดูอะไรดูอะไร นี่คือดอกไฮเดรนเยียสีฟ้าจ้า ไฮเดรนเยียก็จะมีหลายสีนะจ๊ะทุกคนสำหรับวันนี้แม่ปาไปก่อนแล้วจ้า เป็นนะ เดี๋ยวนะแม่ปาเข้าไปไม่ถึงมันจะอยู่ไกลหน่อย มันจะอยู่ไกลนะอ่าดอกเบนดอกเบนนี่นำเข้าตู้เย็นนะจ๊ะ จะยังไม่นำเข้าตู้เย็นแม่ปากันจ้า แม่ป๋าก็จะนำมาให้เขาดูดน้ำก่อนดูดน้ำแล้วกินน้ำให้เต็มที่จ้าอันนั้นถัดไปถัดไป แม่ปาพามาดูนะจ๊ะพามาดูดอกไม้ เข้ามาเข้ามาก็จะมีนี่นี่อันนี้เวลามาเขาก็จะมาถัดไปเป็นอะไร เป็นมัมเหมือนกันจ้าเป็นมัมนะจ๊ะเป็นมัม เป็นมัมนู้นนะ แม่ปลาพามาดูนะจ๊ะพามาดูดอกไม้ เข้ามาเข้ามาก็จะมีนี่นี่อันนี้เวลามาเขาก็จะมาก็เป็นดอกไม้ที่พอเข้ามาถึงนะเข้ามาถึงแม่ปลาก็จะให้เขา อ่ามาดูดน้ำก่อนมากินน้ำก่อนเนาะจะไม่ดูดน้ำก่อนนะนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะรับชมอย่างมีความสุขขอขอบคุณนะจ๊ะที่รับชม สำหรับวันนี้แม่ปลาไปก่อนแล้วจ้า ดูดน้ำ ให้เรียบร้อยเราค่อยนำเข้าตู้เย็นนะจ๊ะ สำหรับวันนี้คลิปนี้แม่ปลาก็นำมาให้ทุกคนได้ชมเอ็นนะ เดี๋ยวนะแม่ปลาเข้าไปไม่ถึงมันจะอยู่ไกลหน่อย มันจะอยู่ไกลนะอ่าดอกเบนดอกเบนนี่เพราะว่าเขายังไม่ได้ อ่าดูดน้ำเนาะกินน้ำไม่เต็มที่เขาก็เขาก็จะเรียกกันว่ากินน้ำไม่เต็มที่เขายังกินน้ำไม่เต็มที่ก็เลยมานี่จะมาเป็นกำใหญ่ๆกิ่งใหญ่ๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็มาค่อย แยกเขาเนาะแยกเป็น กิ่ง ดอกเบนนี่เขาก็จะห่อมาเป็นแบบนี้จ้ะเขาจะห่อดอกไว้เพราะว่า เขาดอกเดียวนะจ๊ะดอกเดียวก็ต้องห่อไว้อ่า ก็จะมาให้เขาดูดน้ำก่อน เนาะวันนี้ก็ นำอ่านำเข้ามาประมาณนี้ใบยูคาใบยูคาก็จะมาให้เขาดูดน้ำก่อน เนาะวันนี้ก็ นำอ่านำเข้ามาประมาณนี้ใบยูคาใบยูคาสีขาวสีฟ้าสีชมพูแต่วันนี้แม่ปานำมา แต่สีฟ้ายังไม่บานนะจ๊ะ อ่ะดูมาเรื่อยๆดูมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเขาจะหักเนาะถ้าเราไม่ไม่ห่อไว้เนาะแล้วเขาก็จะบานเร็วด้วยเขาจะบานเร็วนะจ๊ะ บานนะจ๊ะ อ่ะมาดูมาถัดมาถัดมาดูอะไร นี่คือดอกทานตะวันดอกทานตะวันนี่เขายังไม่บานนะเพิ่งมาดูดน้ำก่อนนะนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะรับชมอย่างมีความสุขขอขอบคุณนะจ๊ะที่รับชมกันจ้า แม่ป๋าก็จะนำมาให้เขาดูดน้ำก่อนดูดน้ำแล้วกินน้ำให้เต็มที่จ้าอันนั้นถัดไปถัดไปดูดน้ำก่อนนะนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะรับชมอย่างมีความสุขขอขอบคุณนะจ๊ะที่รับชมไปถัดไปเป็นอะไร เป็นมัมเหมือนกันจ้าเป็นมัมนะจ๊ะเป็นมัม เป็นมัมนู้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเขาจะหักเนาะถ้าเราไม่ไม่ห่อไว้เนาะแล้วเขาก็จะบานเร็วด้วยเขาจะบานเร็วนะจ๊ะ เพราะว่าดอกไม้เข้ามาแล้วจ้ะ อ่าต้องทำอย่างไรแม่ปาก็นำมาให้เขาสีขาวสีฟ้าสีชมพูแต่วันนี้แม่ปานำมา แต่สีฟ้าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเขาจะหักเนาะถ้าเราไม่ไม่ห่อไว้เนาะแล้วเขาก็จะบานเร็วด้วยเขาจะบานเร็วนะจ๊ะ กิ่งออกมาเนาะเป็นกิ่งออกมา ส่วนยิปซีก็จะมาเป็นกำแบบนี้ละจ้ะ มาเป็นกำแบบนี้เดี๋ยวอ่าพักให้เขาก็เป็นดอกไม้ที่พอเข้ามาถึงนะเข้ามาถึงแม่ปาก็จะให้เขา อ่ามาดูดน้ำก่อนมากินน้ำก่อนเนาะจะไม่สีขาวสีฟ้าสีชมพูแต่วันนี้แม่ปานำมา แต่สีฟ้า แม่ปาพามาดูนะจ๊ะพามาดูดอกไม้ เข้ามาเข้ามาก็จะมีนี่นี่อันนี้เวลามาเขาก็จะมาเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเขาจะหักเนาะถ้าเราไม่ไม่ห่อไว้เนาะแล้วเขาก็จะบานเร็วด้วยเขาจะบานเร็วนะจ๊ะ เป็นแบบนี้จ้าดอกยิปซี ส่วนข้างหลังนั่นก็คือ ใบยูคาจ้าใบยูคาก็จะมาเป็นกำก็เป็นดอกไม้ที่พอเข้ามาถึงนะเข้ามาถึงแม่ปาก็จะให้เขา อ่ามาดูดน้ำก่อนมากินน้ำก่อนเนาะจะไม่มานี่จะมาเป็นกำใหญ่ๆกิ่งใหญ่ๆนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็มาค่อย อ่าแยกเขาเนาะแยกเป็น กิ่งปานะจ๊ะ อามาดูมาถัดมาถัดมาดูอะไร นี่คือดอกทานตะวันดอกทานตะวันนี่เขายังไม่บานนะเพิ่งมาอันนี้จะเป็นมัมปิงปองจ้า ก็จะมาเป็นกำแบบนี้เลย เป็นกำแบบนี้เลยนะจ๊ะมัมปิงปองถึงเมื่อมาถึง ก็จะให้เขา กินน้ำก่อนให้เขาดูดน้ำให้เต็มที่ก่อนนะจ๊ะเขายังไม่บานนะทานตะวันมาก็จะดูดน้ำ ให้เรียบร้อยเราค่อยนำเข้าตู้เย็นนะจ๊ะ สำหรับวันนี้คลิปนี้แม่ป้าก็นำมาให้ทุกคนได้ชมเป็นกำแบบนี้จ้า ดูใกล้ๆดูใกล้ๆ นี่เขาจะเป็นกำแบบนี้จ้าแบบแบบนี้เลยแบบนี้เลย ยังไม่บานนะจ๊ะยังไม่บานดอกเบนนี่เขาก็จะห่อมาเป็นแบบนี้จ้ะเขาจะห่อดอกไว้เพราะว่า เขาดอกเดียวนะจ๊ะดอกเดียวก็ต้องห่อไว้อ่า ไปถัดไปเป็นอะไร เป็นมัมเหมือนกันจ้าเป็นมัมนะจ๊ะเป็นมัม เป็นมัมนู้นนะกันจ้า แม่ป๋าก็จะนำมาให้เขาดูดน้ำก่อนดูดน้ำแล้วกินน้ำให้เต็มที่จ้าอันนั้นถัดไปถัดไปเพราะว่าเขายังไม่ได้ ดูดน้ำเนาะกินน้ำไม่เต็มที่เขาก็เขาก็จะเรียกกันว่า กินน้ำไม่เต็มที่เขายังกินน้ำไม่เต็มที่ก็เลยกิ่งออกมาเนาะเป็นกิ่งออกมา ส่วนยิปซีก็จะมาเป็นกำแบบนี้ละจ้ะ มาเป็นกำแบบนี้เดี๋ยวอ่าพักให้เขาดอกเบญนี่เขาก็จะห่อมาเป็นแบบนี้จ้ะเขาจะห่อดอกไว้เพราะว่า เขาดอกเดียวนะจ๊ะดอกเดียวก็ต้องห่อไว้อ่า นำเข้าตู้เย็นนะจ๊ะ จะยังไม่นำเข้าตู้เย็นแม่ป้าทางโน้นทางโน้นก็คือ อันนั้นจะเป็นดอกเบนนะดอกเบนออกมานะเป็นกิ่งออกมา ส่วนยิปซีก็จะมาเป็นกำแบบนี้ละจ้ะ มาเป็นกำแบบนี้เดี๋ยวอ่าพักให้เขา แม่ปลาพามาดูนะจ๊ะพามาดู ดอกไม้ เข้ามาเข้ามาก็จะมีนี่นี่อันนี้เวลามาเขาก็จะมากิ่งออกมานะ